ช่วงตรวจเหตุของเราวันนี้นะคะ พูดคุยกับหนึ่งท่านค่ะ ทางด้านของคุณพิมรดาพิมทาค่ะ เจ้าหน้าที่ศูนย์รับเรื่องร่วมด้วยช่วยกันตอนนี้อยู่ในสายแล้ว สวัสดีค่ะ คุณพิมรดาคะ
สวัสดีค่ะ คุณอาไทยชนกแล้วก็คุณผู้ชมที่ชมทางผ่านทาง POLICETV ด้วยนะคะ มาดูในเรื่องของสรุปอุบัติเหตุกันในช่วงรอบวันที่ผ่านมากันผ่านศูนย์ปฏิบัติการร่วมด้วยช่วยกันของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เริ่มจากรับแจ้งจากอาสาร่วมด้วยบางมะเขือ14ค่ะ มีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์พลิกคว่ำนะคะ เหตุเกิดในซอยสุขุมวิท 65 พื้นที่ของเขตวัฒนาค่ะ จักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าเวฟสีเทาดำทะเบียนททหารขไข่693 กรุงเทพมหานคร มีผู้บาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายนะคะอาสาร่วมด้วยช่วยกันช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นค่ะ ก่อนที่ศูนย์วิทยุร่วมด้วยช่วยกันจะประสานรถกู้ภัยป่อเต็กตึ๊งคลองตัน 008 ให้การช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลเลิศศิลป์นะคะเหตุเกิดในพื้นที่ของสน.คลองตันค่ะ
ค่ะ
ถัดมารับแจ้งจากอาสาร่วมด้วยรามคำแหง 68 นะคะ มีอุบัติเหตุภายในซอยรามคำแหง 24 ค่ะ พื้นที่เขตบางกะปิ รถยนต์ยี่ห้อโตโยต้าสีดำนะคะ ทะเบียนคลคังจกเชอค่ะ 759 กรุงเทพมหานคร ชนกับรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีชมพู ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน มีผู้บาดเจ็บ 2 รายนะคะ อาสาช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นค่ะ ก่อนที่ศูนย์วิทยุร่วมด้วยช่วยการประสานรถอาสามูลนิธิสยามรวมใจหัวหมาก 003 ให้การช่วยเหลือนำผู้บาดเจ็บ 1 ราย ส่งโรงพยาบาลแพทย์ปัญญา และอีก 1 รายนำส่งโรงพยาบาลวิภารามนะคะในพื้นที่ของสน.หัวหมากค่ะ ถัดมารับแจ้งจากอาสาร่วมด้วย CB ห้วยขวาง 080 อุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่สีเขียว ทะเบียนวแหวนนหนูพพาน 422 กรุงเทพมหานครเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่ามีโอสีขาว ทะเบียน1กไก่คลคัง 4709 กรุงเทพมหานครชนกับรถเก๋งฮอนด้าซิตี้สีดำ ทะเบียนชปชมม้า 6640 กรุงเทพมหานครค่ะเหตุเกิดถนนประชาราษฎร์บำเพ็ญ 6 ในพื้นที่ของเขตห้วยขวางนะคะ มีผู้บาดเจ็บจำนวน 2 รายค่ะ เป็นชายและหญิง อาสาร่วมด้วยช่วยกันให้การช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้น ก่อนศูนย์วิทยุ ร่วมด้วยช่วยกันประสานกู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูจุดห้วยขวาง 1321 นำส่งโรงพยาบาลเปาโลพหลโยธิน เกิดเหตุในพื้นที่ของสน.ห้วยขวางค่ะ ถัดมานะคะรับแจ้งจากอาสาร่วมด้วยประเวศ 49 ค่ะ อุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่สีขาว ทะเบียน2กไก่สส9380 ถูกรถไม่ทราบชนิดใดเฉี่ยวชนแล้วหลบหนีนะคะ เหตุเกิดปากซอยรามคำแหง 53/1 พื้นที่เขตวังทองหลางค่ะ มีผู้บาดเจ็บชายหนึ่งราย อาสาร่วมด้วยช่วยการช่วยเหลือปฐมพยาบาลในที่เกิดเหตุ ก่อนที่ศูนย์วิทยุร่วมด้วยช่วยการประสานงานต่อเนื่องมูลนิธิร่วมกตัญญูจุดหัวหมาก 12 ช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลกลาง เหตุเกิดในพื้นที่ของสน.หัวหมากค่ะ ถัดมารับแจ้งจากอาสาร่วมด้วยปฏิพัฒน์ 01 นะคะ มีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ฮอนด้าซุปเปอร์คัพสีเหลือง ทะเบียน 164045 พระนครศรีอยุธยานะคะ ชนกับรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงิน ทะเบียน 3กไก่ผพึ่ง 1538 กรุงเทพมหานครเหตุเกิดที่บริเวณถนนกำแพงเพชร 2 ใกล้เคียงกับบริษัทนครชัยแอร์ค่ะมีผู้บาดเจ็บ1รายอาสาช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นในที่เกิดเหตุที่ศูนย์วิทยุร่วมด้วยช่วยการประสานงานต่อเนื่องมูลนิธิร่วมกตัญญูจุด3016นะคะช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าค่ะ
ค่ะ
ในพื้นที่ของสน.ประชาชื่น ถัดมารับแจ้งจากอาสาร่วมด้วยไผ่สิงโต 64 ค่ะมีอุบัติเหตุรถแท็กซี่โตโยต้าสีเหลืองทะเบียนททหารมม7930เสียหลักชนต้นไม้นะคะปากซอยรามอินทรา111ค่ะ พื้นที่ของเขตมีนบุรีนะคะ มีผู้บาดเจ็บชายหนึ่งรายค่ะอาสาช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะศูนย์วิทยุร่วมด้วยช่วยการประสานงานต่อเนื่องกู้ภัยร่มไทรช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลนวมินทร์ 9 พื้นที่ของสน.บางชัน ถัดมารับแจ้งจากอาสาร่วมด้วยรามคำแหง
ค่ะ
68 ค่ะอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ Honda PCX สีดำทะเบียน 3กไก่ฐฐาน 9523 ค่ะเสียหลักชนเสาไฟฟ้านะคะ เหตุเกิดบริเวณถนนพระราม 9 ซอย 47 ค่ะมีผู้บาดเจ็บชายหนึ่งรายนะคะอาสาร่วมด้วยช่วยกันช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนที่ศูนย์วิทยุร่วมด้วยช่วยการประสานงานต่อเนื่องรถนพยาบาลคันที่ 14 ช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลวิภารามค่ะในพื้นที่ของสน.หัวหมากนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถัดมาค่ะรับแจ้งจากอาสาเฉพาะกิจโพงพาง 40 ค่ะมีอุบัติเหตุถนนนราธิวาสราชนครินทร์นะคะหน้าปั๊ม TPI ค่ะรถเก๋งเฉี่ยวชนกับจักรยานปั่นค่ะมีผู้บาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายเป็นชาวต่างชาตินะคะอายุประมาณ 50-60 ปีอาสากู้ภัยจุดนาวา 28 ช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาล BNS นะคะพื้นที่ของสน.ทุ่งมหาเมฆค่ะคุณหทัยชนกค่ะวันนี้อุบัติเหตุค่อนข้างเยอะนะคะ
ค่ะ
ล่าสุดหลังจากที่ฝนตกหนักเมื่อสักครู่นะคะ
ใช่ค่ะ ฝนตกหนักมากจริงวันนี้นะคะค่ะ
ใช่ค่ะที่พอที่ตกหรือเปล่าคะ
ตกค่ะตกหนักด้วยค่ะค่ะ
ตกหนักเหมือนกันใช่ค่ะก็มีอุบัติเหตุหลังจากที่ฝนตกหนักถนนลื่นนะคะในเรื่องของรถเสียหลักที่คว่ำบนท้องถนนที่ตะแคงกันหลายจุดทีเดียวค่ะไม่ว่าจะเป็นที่ถนนอินทรพิทักษ์ตรงวงเวียนใหญ่นะคะก็มีกระบะเสียหลักที่คว่ำค่ะมีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยนะคะถนนราชพฤกษ์ขาออกด้วยค่ะก่อนลงอุโมงค์ก็มีรถชนท้ายกัน
ค่ะ ค่ะ
5-6 คันเลยนะคะอุโมงค์ดินแดงด้วยค่ะใครก็ฝากผู้ขับขี่บนท้องถนนกันด้วยนะคะขับขี่กันด้วยความระมัดระวังค่ะวันนี้เท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะคุณไทยโต๊ะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะขอบพระคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะนะคะก็เป็นการสรุปนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะจากเจ้าหน้าที่ศูนย์รับเรื่องร่วมด้วยช่วยกันขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณพิมรดาด้วยค่ะต่อเนื่องเลยนะคะร่วมด้วยช่วยกันก็จะมีข้อมูลดีๆมีสกู๊ปดีๆมาฝากพวกเรากันด้วยค่ะส่วนวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรติดตามชมได้พร้อมกันเลยค่ะ
พังเป็นหลุมเป็นบ่อ ชาวบ้านเดินทางสัญจรลำบาก นี่คือปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นกับชาวบ้านพระ ตำบลสารพี อำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมา มานานกว่า 10 ปี แต่ไม่มีหน่วยงานเข้ามาดูแลแก้ไข ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกัน จึงมีความเดือดร้อนเรื่องนี้มาให้ติดตามกันครับ เป็นเวลานานกว่า 10 ปีแล้ว ที่ชาวบ้านพระตำบลสารพีอำเภอหนองบุญมาก ต้องทนทุกข์ทรมานจากการเดินทางสัญจรไปมา เนื่องจากถนนชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อ กินระยะทางมากกว่า 9 กิโลเมตร โดยเฉพาะในช่วงหน้าฝน ชาวบ้านกว่า 5 หมู่บ้าน แทบสัญจรไม่ได้ ส่วนหน้าแล้งก็มีฝุ่นคละคลุ้ง ที่สำคัญเคยร้องเรียนไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลสารพี มีเจ้าหน้าที่ลงมาถ่ายภาพเก็บข้อมูล แต่ก็เงียบหาย หลังรับแจ้ง ทางทีมงานศูนย์ประสานงาน ร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิด จังหวัดนครราชสีมา จึงลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่าถนนพังชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อจริง ส่งผลกระทบต่อชาวบ้านเป็นอย่างมาก
ชาวบ้านพระหมู่3ตำบลสารพีนะคะเดือดร้อนมากเลยในทางเส้นนี้อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูแลบ้างค่ะอุบัติเหตุก็มากเวลาฝนตกก็วิ่งยาก คนเด็กหน่อยสัญจรไปโรงเรียนก็ยาก ที่นี่ก็อยากให้หน่วยงานเกี่ยวข้องเนี่ยมาดูแลชาวบ้านนะคะทำทางเส้นนี้ให้พอวิ่งได้สะดวกสะดวกเวลาคนออกลูกเจ็บท้องเจ็บไข้ได้ป่วยพอไปหาหมอได้ ไม่ทันไม่ต้องมาเป็นอะไรค่ารถค่าอะไร
ทีมงานศูนย์จึงเร่งประสานไปที่องค์การบริหารส่วนตำบลสารพี มีคุณพานุวัฒน์หยุดกระโทกนายช่างโยธารับเรื่อง และแจ้งว่าถนนเส้นนี้อยู่ในการดูแลขององค์การบริหารส่วนตำบลสารพี มีการจัดสรรงบประมาณในปี 2558 เพื่อซ่อมแซมไว้แล้ว โดยจะรีบเข้าดำเนินการซ่อมแซมโดยเร็ว ดังนั้นหากมีความคืบหน้าอย่างไร ทางศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันจะแจ้งให้ทราบต่อไปครับ